สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เกตุสกุลเบต้าก็มาจัดกิจกรรมโปรกล่องสุ่มนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นปลา เราก็จะมาดูปลาก่อนดีกว่านะ นี่ก็จะเป็นปลาป่านะครับ เป็นปลากีตาร์นะ ครับ ก็จะอยู่ในคอลเลคชันกล่องสุ่มเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นอีสานครับ เป็นอีสานทรงเครื่องนะครับ ปลาทุกตัวที่ถ้าเกิดพี่น้องเล่นกล่องสุ่มพี่น้องจะได้เป็นปลาฟอร์มหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ นี่ ก็จะประมาณนี้หมดเลยครับ มีให้เลือกสองสายนะครับ เป็นปลาแฟนซี แล้วก็เป็นปลาป่า แล้วก็ปลา ป่าปลาป่านี่ก็จะรวมไปอยู่ พวกพัฒนาก็จะรวมไปอยู่ด้วยนะครับ แดงเบนก็โหดๆหลายๆตัวเหมือนกันนะ ครับ ไม่ต้องห่วงครับ ปลามีเยอะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวก็จะท้ายคลิปก็จะพาไปดูว่าปลาผมเยอะขนาดไหนนะครับ นี่ก็มหาชัยนะครับ <coughs> นี่ กล่องสุ่มนะครับ นี่เราก็จะมาดูกันว่า กล่องสุ่มมีราคาไหนบ้างครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นสองร้อยห้าสิบนะครับ ก็บรรจุได้สองคู่นะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มกล่องห้าร้อยนะครับ บรรจุได้ที่ผมเคยแพ็คนะครับ ก็ประมาณ หกคู่ครับ กล่องห้าร้อยอ่ะ อธิบายกล่องสองร้อยก่อนนะครับ กล่องสองร้อยจะใส่ตั้งแต่หนึ่งคู่ถึงสามคู่นะครับ
ยี่สิบต้นเนี่ย
อาจจะได้เป็นกล่องนี้ใส่กล่องนี้แทนก็ได้นะครับ แล้วก็กล่องห้าร้อยก็จะเป็นสาม เป็นสามคู่ถึง
เร่งสื่อ
สามคู่ถึงหกคู่นะครับ แล้วกล่องหนึ่งพัน กล่องใหญ่เลยครับ
ไม่มีใครห้าสิบเย็บไม่มามันต้นจะเอาก็มาเอา
กล่องหนึ่งพันจะได้
ต้นมันยังไม่แตกอะ
เป็นหกคู่ถึงสิบสองคู่นะครับ ก็เราก็ไปลุ้นกันครับ รายละเอียดเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดและช่องทางติดต่อผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ เพราะเฟซผมบินบ่อยนะครับ เพื่อเพื่อสะดวกในการคนเข้ามาดูคลิปที่หลัง ได้ติดต่อได้สะดวกนะครับ เพราะผมจะใช้ไลน์นี้ตลอดนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ มาดูปลากันนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังๆผมจะ ลงคลิปปลาตัวอย่างนะครับ ข้อเสียก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะได้ของดีตลอดนะ มันก็จะมีดีและไม่ดีปนกันไปนะครับกล่องสุ่ม แต่ว่าเป็นปลาฟอร์มทั้งหมดนะครับ ไม่มีปลาคัดทิ้งใส่เข้าไปให้แน่นอน ก็ดูความสวยเอานะครับ กีตาร์ก็ไม่ใช่ขี้ๆนะครับ ดู ตัวนี้ตัวตัวเมีย ยังกับตัวผู้เลย ปลานี้ผมจะใส่ให้เป็นเป็นคู่สมมติสมมติผมใส่ให้เพื่อนไปคู่หนึ่งครับ เป็นกีตาร์นะ ผมใส่กีตาร์ผู้เมียไปให้ หรือว่าถ้าเกิดเป็นลายไทย ผมก็ใส่ ลายไทยตัวเมียกับตัวผู้ไปให้นะครับ ก็ตามนี้ แล้วถ้าเกิดเป็นพวกกาแล็กซี่ ผมก็จะใส่ให้ไปเหมือนกันนะครับ เป็นผู้เมียเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวไปดูปลา แล็กซี่กันนะครับ มีเยอะไม่ต้องห่วงครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนปลาป่าผมนะครับ ที่บอกว่าไม่ต้องห่วงนี่คือปลาเยอะจริงครับ อ่ะตอนนี้ก็มาถึงคลังแสนผมละ ก็โอเคนะ ก็จะมาให้ดูนะครับว่า จะกาแล็กซี่ก็จะได้ประมาณไหนนะครับ รุ่นรับยาวๆนะครับ ช่วงนี้ก็กาแล็กซี่ก็มีพวก นี่ครับ ฮาร์ปกาแล็กซี่นะ สีก็โอเคนะครับ ได้ไปคู่เดียวก็คุ้มแล้วครับ หางยาว อันนี้ก็อะไรอ่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเป็นพวกกาแล็กซี่ก็เป็นพวก Yellow Galaxy นะ กับ Nemo Galaxy ครับ ก็กล่องสุ่มผมบอกว่าแนะนำมาเล่น แนะนำให้เล่นนะครับ เสียปลาไม่ยอมเสียหน้านะ <laughs> อาจจะลวงให้ดูเรื่อยๆครับ นี่ดีกว่าสีดุๆหน่อย <laughs> ใครสนใจหลังไมค์ก็ทักมาถามได้นะครับ มีตลอดครับปลา เดี๋ยวให้ดูอะไรครับ นี่ ถ้าใครได้คู่นี้ไปคู่คู่หนึ่งก็คุ้มแล้วครับ เป็น Yellow Galaxy ดูดิ ดูความงามดิครับ <laughs> ถือว่าสุดอยู่นะ นี่ ก็ จะให้ดูอะไรดีเอ่ย ในแบนนี่ก็เยอะอยู่นะ ใครที่สงสัยการดันน้ำแบนก็ดันน้ำแบนหรือบากแบนเข้าไปเลื่อนเลื่อนคลิปดูนะครับ เรียงแบนนี่แนะนำให้เรียงอย่างนี้นะครับ นี่ ย้ำนะครับ มันจะไม่อ้านะครับ เห็นไหม เดินเหยียบสบายเลย ไปครับ ไปชมปลาเรื่อยๆนะ อันนี้เป็นคอปนะครับ อีกเดือนเดี๋ยวเปิดแบ่งครับ ผมทำคลิปเกี่ยวกับคอปอยู่ โอเค เดี๋ยวไปดูพวกกาแล็กซี่กันดีกว่า นี่เป็นตัวเมียใช้แล้วนะ จะไม่ขายครับนี่พวกตัวเมียใช้แล้ว เดี๋ยวคนก็จะว่าผมเอาตัวที่ใช้แล้วมานั่นนะครับ ผมก็ใช้แล้วผมก็คือไว้แยกเลย นี่ครับพวกยังไม่ใช้ ก็เยอะนะครับนี่ ปรับพัฒนา แดงแดงเบนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับฝากเพื่อนๆย้ำเลยนะฝากกดไลค์คลิปนี้ทีนะครับ นี่ ปลาเยอะครับไม่ต้องห่วง ช้อนไปตรงไหนก็เจอปลาครับ นี่ ทีละกำมังเลย อันนี้เป็นสายอาจารย์น้อยนะ สามกำมังครับ นู่นอีกแล้วก็นู่น โอเค เราก็มาดูเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะทิ้งรูปปลาตัวอย่างให้ดูนะครับ เราดูกันให้จบคลิปนะ นี่อันนี้เมียฮาร์ป แล้วฝากเพื่อนๆที่ว่าสั่งกล่องสุ่มแล้วมาให้เครดิตผมด้วยนะครับใต้คลิปนี้นะว่าเครดิต คอมเมนต์ด้วยว่าดีหรือไม่ดีหรือว่าคุ้มหรือไม่คุ้มฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเค ก็จะให้ดูอะไรอีกดีนะนี่เลย นี่คอกตัวเมียกาแล็กซี่ที่พวกคุณจะได้ไปนะครับ สีสันโดนใจแน่นอนครับ เห็นไหม ออกทุกรางวัลนะครับไม่ต้องกลัว นี่กาแล็กซี่นะครับ จอไม่หมดที โอเคอย่างนั้นผมขอตัวไป ให้อ่านปลากับเปลี่ยนน้ำก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆด้วยครับอย่าลืมคนที่สั่งกล่องสุ่มกล่องสุ่มแล้วฝากเม้นต์ด้วยนะครับคอมเมนต์ด้วยว่าดีหรือไม่ดีนะครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะ โอเคครับสวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาตัวอย่างที่ผมจะใส่ไปให้นะครับก็จะมีคน ได้ไปมั่งหรือไม่ได้นะครับก็จะเป็นปลาตัวอย่างก็เกรดจะประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือว่าอะไรนะครับก็คือจะเกรดก็จะประมาณพวกนี้ ที่ใส่ไปให้นะครับ ก็ไม่ไม่แย่ไปฝั่งนี้แน่นอนครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าได้ไปแล้วคุ้มหรือไม่คุ้มเพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นได้มีสิทธิ์การตัดสินใจนะครับ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.
ยาวอย่าลืมสั่งกันนะครับ สั่งเลยสั่ง